ขอบสนามหามมาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน เอาละมึงเนื้อหอมแน่ อัลเวสปัดสัญญาใหม่บาร์ซ่าแล้ว ดิโนราซานตาน่าเอเย่นของดานิเอล อัลเวสแบ็คขวาประสบการณ์สูงของบาร์เซโลนาสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งวงการลาลิก้าสเปนนะครับออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าฟูลแบ็กชาวบราซิเลียนได้ยุติเรื่องการเจรจาขยายสัญญาฉบับใหม่กับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วครับหลังปฏิเสธข้อเสนอล่าสุดที่พวกเขายื่นมาให้โดยดาวเตะทีมชาติบราซิลวัย 31 ปีครับซึ่งมีสัญญาปัจจุบันกับบาร์ซ่าจะหมดลงในฤดูกาลนี้แล้วนะฮะตกเป็นข่าวต่อสโมสรชั้นนำมากมายในยุโรปโดยเฉพาะปารีสแซงต์แชร์แมงและผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่แสดงความต้องการอยากได้อัลเวสจนตัวสั่นพับๆไปร่วมทีมอย่างมากครับ โดยในช่วงที่ผ่านมาครับอัลเวสเปิดใจเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่จะอำลาถิ่นคัมป์นูในช่วงซัมเมอร์นี้และดูเหมือนว่าเรื่องดังกล่าวน่าจะกลายเป็นความจริงเพราะซานตาน่าได้ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องการย้ายทีมของนักเตะด้วยตัวเองหลังจบฤดูกาลนี้โดยซานตาน่าแสดงความเห็นผ่านทาง ITV News สื่อชั้นนำว่า นี่เป็นข้อเสนอล่าสุดจากบาร์ซ่าพวกเขาบอกกับเราว่าจะไม่มีข้อเสนออื่นๆอีกเราไม่ยอมรับสิ่งที่อยู่ในข้อเสนอนั้นการเจรจามันจบเราไม่ต้องคุยกันอีกแน่นอนเราไม่ยอมรับข้อเสนอล่าสุดของบาร์ซ่าไปบาเวสเก็บกระเป๋าย้ายหนีแม่งไม่อยู่แม่งละบาร์ซ่า สำหรับแฟนๆขอบสนามนะครับที่เป็นแฟนผีแดงแมนยูและแฟนบาร์ซ่านะครับช่วยแสดงความคิดเห็นกันนิดนึงนะครับว่าดานิเอล อัลเวสเนี่ยควรจะอยู่บาร์ซ่าต่อเซ็นสัญญาต่อหรือควรจะย้ายออกจากทีมไปเสียทีเพื่อหาความท้าทายใหม่ๆใครคิดเห็นอย่างไรก็สามารถออกความคิดเห็นได้เต็มที่ในช่องคอมเมนต์เลยครับ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียวสามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ